สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม Follow นะครับผมของ Facebook นะผมหรือว่าเพิ่มติดตาม Facebook นั่นเองนะครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีง่ายๆเลยนะครับผมใช้เพียงแค่ลิงก์โปรไฟล์ของเรานะครับไม่จำเป็นต้องใช้รหัสเฟซหรือว่าอะไรของเราเลยนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ติดตามนะครับผมเราก็ไปเข้าเว็บในการปั๊มติดตามมาเลยนะครับ ก็ในส่วนของ Google นะครับผมเราเข้ามาก่อนเลยนะครับตรงนี้พิมพ์ไปเลยนะครับว่า KMM-TH นะครับ ตัวเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผมเราก็ทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ ตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมครบทุกโซเชียลนะผมสั่งงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่าทีนี้นะผมว่าจะเป็นแบบพวก Facebook TikTok ไอ จี อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะมีครบเลยนะครับ ทีนี้เราทำการสมัครสมาชิกนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับผมสมัครได้ฟรีเลยนะครับตรงนี้นะ ก็กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่ขึ้นมานี่ให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ทำการติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผมสองตัวนะครับแล้วทำการกดสมัครได้เลยนะครับ หลังจากที่ทำการสมัครแล้วเราก็เข้าสู่ระบบกันได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ อ่าตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกในหัวข้อของคำว่าหมวดหมู่นะครับผมตรงนี้นะครับเลือกอันแรกเลยนะครับบริการแนะนำราคาถูกนะครับตรงนี้นะ แล้วก็บริการเราเลือกลงมานะผมเราต้องการแบบไหนผมเป็นถูกใจโพสถูกใจโพสคนไทยหรือว่าติดตาม Facebook ถูกใจแฟนเพจคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็จะมีให้ครบเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขอเลือกที่ติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับผมตรงนี้นะ ราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองนะครับผมตอน หนึ่งพัน ติดตามนะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมเพื่อแบบเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ Facebook ของเราในการค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับผมยิ่งมีคนติดตามเยอะมันก็จะดูที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมตรงนี้นะ ทีนี้นะครับผมในส่วนของตรงลิงก์นะครับเราก็ไปทำการ Copy ลิงก์โปรไฟล์ของเรามานะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับผม อ่าคัดลอกมาเลยนะครับ อ่าตอนนี้มีที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คนนะครับผมติดตามอยู่ตอนนี้นะ เราก็เข้าสู่เว็บไซต์ตรงลิงก์เราใส่ลิงก์วางไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือขั้นต่ำอยู่ที่สามล้านนะครับผมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านติดตามเลยนะทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขอใส่ที่สามร้อยติดตามนะครับนี้นะ ค่าบริการแค่ห้าสิบสี่บาทเท่านั้นเองนะครับคือว่าถูกมากๆเลยนะครับทุกคนไม่แพงเลยนะเพราะว่าปกติที่ผมเคยไปปั๊มกับเว็บอื่นมาอย่างเงี้ยราคาหลักร้อยหมดเลยนะครับแต่มาเจออันนี้คือห้าสิบสี่บาทเองนะครับถูกถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับทุกคน อ่ะแล้วเราทำการกดสั่งซื้อเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมระบบก็ขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเท่านี้นะครับเราก็รอยอดขึ้นกันได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะ ในส่วนของหน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะมีขึ้นสถานะบอกอยู่นะครับตรงนี้ว่ารอดำเนินการเหลืออยู่เท่าไหร่บริการอะไร เราปั๊มนะครับผมที่ปริมาณเท่าไหร่ค่าบริการเท่าไหร่ลิงก์ไหนก็จะมีบอกครบหมดเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้เอาไว้ดูในประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นประวัติที่ผมทำการสั่งซื้อมานะครับก็คือทดลองใช้มาเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ได้จริงเลยเอามาแนะนำทุกคนดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมบริการของเราตรงนี้ก็เป็นบริการของเว็บไซต์นี้นะครับผมที่ให้บริการอยู่นะผมว่าจะเป็นพวก Facebook YouTube TikTok ไอ จี Twitter นะผมมีเคคือมีครบหมดเลยนะครับก็เลื่อนดูกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าแบบมีเยอะจริงๆนะทุกคนดูดิเยอะมากครับเกือบพันบริการก็ได้นะครับผมเยอะจริงๆนะ แล้วก็ถ้าใครนะครับผมที่มีเพื่อนแนะนำเพื่อนมันได้นะผมเพราะว่าตัวเว็บไซต์นี้นะผมเขามีเหมือนนายหน้าให้เราด้วยนะผมได้รับค่าอัตราการแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากคนที่เราแนะนำมาด้วยนะครับก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าทีนี้มาดูคำสั่งซื้อกันนะครับผม อ๋อเห็นคลิปที่แล้วนะผมมีคน บอกมาว่าอยากให้สอนการเติมเงินนะครับก็วิธีการเติมเงินเราเลือกมาที่หัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็การเติมเงินนี้จะมีให้ช่องทางอยู่สี่ช่องทางนะครับผมเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับแล้วก็ TrueMoney Wallet อังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับผมก็จะมีให้หมดเลยนะ ก็ตัวอย่างเช่นเราเลือกไปสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะผมว่าเราต้องเติมยังไงนะครับผมตรงนี้นะขั้นต่ำหนึ่งบาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น ต่อหนึ่งครั้งนะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนนะผมติดต่อได้ที่ LINE @KMM-TH นะครับตรงนี้นะหรือไม่กดตรงนี้ก็ได้ผมติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับตรงนี้นะก็จะมีไลน์แจ้งอยู่นะครับผมหรือว่าเป็นตั๋วช่วยเหลือก็ได้นะผมติดต่อผ่านทางเว็บเลยถ้าใครไม่มีไลน์นะครับ โอเคประมาณนี้กันเนาะขอดูประวัติการสั่งซื้อหน่อยนะครับ อ่าระบบกำลังดำเนินการนะครับทุกคนตรงนี้เราก็กลับไปดูตัวหน้า Facebook ของเรากันนะครับตรงนี้ตอนนี้ผมมี follow อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ผมทำการรีเซ็ตดูนะครับ นี่นะครับผมเริ่มขึ้นมาแล้วนะทุกคนตอนแรกมี สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ ตอนนี้มีสองเอ้ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับผมก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็ถือว่าขึ้นเร็วนะผมกดสั่งซื้อเมื่อกี้นะผมแล้วก็อธิบายเว็บอยู่นะครับก็ถือว่าขึ้นเร็วพอสมควรเนาะก็ในส่วนนี้เราก็รอยอดขึ้นจนครบตามที่เราสั่งซื้อได้เลยนะครับก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนนะผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับบริการไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยผมจะได้มาแนะนำเว็บไซต์ดีๆอย่างนี้อีกนะครับผม โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมแล้วก็ส่วนเว็บไซต์นี้ผมจะแปะให้ใต้คลิปอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ